สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผมเรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องชั่งแขวนกันระเบิดนะครับผมมาพร้อมกับหัวอ่านการระเบิดแบบไร้สายนะครับส่วนแรกจะเป็นในส่วนของเครื่องชั่งแขวนนะครับหรือว่า crane scale นะครับผมตัวนี้โครงสร้างจะเป็นสแตนเลสนะครับผมด้านหน้าจะมีหน้าจอเป็นอุปกรณ์ส่งสัญญาณ wireless นะครับแสดงอุปกรณ์สัญญาณ wireless นะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับผมในส่วนของตะขอบนแล้วก็ตะขอล่างนะครับผม ด้านหลังนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ชนิดพิเศษนะครับสำหรับการระเบิดโดยเฉพาะนะครับผมสามารถป้องกันการ overload ได้นะครับผม และในรุ่นนี้นะครับในส่วนของพิกัดสามารถทำได้สูงสุดถึง 20 ตันนะครับ ต่อมาในส่วนที่ 2 เราจะมาดูกันในส่วนของตัวหัวอ่านการระเบิดนะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่ห้อโลคอกนะครับผมรุ่น XK3150EX นะครับผมตัวนี้จะมีระบบ wireless นะครับผมในส่วนของตัวจอแสดงผลเป็นตัวจอ LCD นะครับผมในส่วนของพอร์ตด้านล่างจะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อในส่วนของพอร์ต RS232 นะครับผมช่องเสียบต่อแบตเตอรี่นะครับผมในส่วนของตัวหัวอ่าน จะเป็นแบตเตอรี่ชนิดพิเศษเช่นกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านบน จะมีเสารับสัญญาณนะครับแล้วก็จะมีในส่วนเครื่องหมายที่ผ่านการรับรองการระเบิดนะครับผมแล้วก็เลขจับคู่สัญญาณระหว่างตัวเครื่องกับตัวเครื่องชั่งแขวนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันหลักๆของตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเครื่องชั่งแขวนทั่วไปนะครับผมมีตั้งแต่ zero ตัวนี้มีฟังก์ชันโฮด้วยนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนของการสาธิตการใช้งานนะครับผม ซึ่งหลังจากการปรับหนักหรือว่า calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลอง test ด้วยส่วนของตัวตุ้มน้ำหนัก210กิโลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความถูกต้องแม่นยำมากทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องชั่งแขวนกันระเบิดรุ่นนี้นะครับผม
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ ขอบคุณครับ